สตีฟผลไม้ไทยแลนด์ อันนี้โนมิเลียน
מה, אתה מצלם אותי?
เคน
למי?
ที่แกมาขอเปิดน้ำให้ลากินครับ สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามรับชมทุกท่านครับ วันนี้อยู่กับผมช่องนายเกษตรนะครับ วันนี้ผมจะพามาชม แคมป์ดอกไม้นะครับ เป็นแคมป์ดอกไม้เหมือนห้องผมเลยครับ แต่แต่จอกเล็กกว่าครับ แล้วก็มาสัมภาษณ์ป๋านะครับ ว่าป๋าแกมาอยู่นานหรือยัง แล้วก็ได้เงินเยอะไหมนะครับ ไปเลยครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผมชื่อชื่อบอยครับชื่อบอยอุดรมาจากอุดรครับ
ครับ อ๋อเบาอุดรป่ะครับ
ครับผมครับผม
อ๋อ
มาอยู่นี่กะสิเข้าปีแล้วครับเดือนหน้านี่ก็ปีหนึง
บ่ อ๋อ
กะใหญ่มาจากใหญ่มาจากเนาะจากแคมป์พัก
ได้ อ๋อครับ
ใหญ่มาจากแคมป์พักเขาได้ขึ้นมาอยู่นี่น้ำป่าตูเพิ่น
อ๋อ เงินเดือนก็จะหายหลายปานใดครับวันวันหนึ่งวันหนึ่งครับ
ปันหนึ่งบ่ครับ
ครับ เพื่อพี่น้องเราอยากมาทางบ้านนะ
อ๋ออยู่นี่
หรือว่าหรือว่าผู้กำลังสิมานะบอกกับเจ้าหน่อย
อยู่นี่ก็ได้เป็นวันละร้อยหกสิบครับโอกันยี่สิบห้าโอ
อ๋อ ครับ
แล้วก็ได้ยินว่าเนี่ยก็กรมแรงงานเพิ่นปรับเงินขึ้น
อ๋อ
แต่อยู่นี่ก็บ่ได้ขึ้นนำเขาแล้วครับ
ว่า
ร้อยหกสิบเบิดปียังซ่า
เป็นเป็นสวนดอกไม้นะครับเนาะ
แม่นครับสวนดอกไม้นะครับดอกไม้ทั้งเบิดเลย
เป็นจอกน้อยๆครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะนำพาไปชมครับ
เบิ่งเบิ่งแต่ไอ้ตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่ต้นเล็กเลยครับตั้งแต่ตั้งแต่ดำดอกไม้
นี่กัน ได้ครับ
ตั้งแต่ขั้นตอนเลยขั้นตอนแรก ตอนแรกเลยครับ
คือเป็นสวนดอกไม้นะครับพี่น้องคือ ปลูกขายดอกไม้เนาะ ปลูกขายดอกไม้แล้วก็เป็นจอกเล็กๆครับ นี่ครับ
นะครับดอกไม้อันนี้ขึ้นไว้ไว้ถะให้นายจ้างเอาไปส่งครับ
มา
เดี๋ยวแรงวันเสาร์เพิ่นก็สิมาขึ้นค่ำๆนายจ้างเพิ่นสิมาขึ้นค่ำๆแรงวันเสาร์
อ๋อครับ
แล้วก็เสาร์วันอาทิตย์เพิ่นก็สิไปแต่เสาร์เพิ่นสิไปส่งให้เพิ่นของเพิ่นเอง
อ๋อมีมีชื่อร้านเนาะครับเนาะ
แม่ครับนี่ซื้อร้านเพิ่นสิเขียนมาดอกอ่านบ่ออกดอกอิหยังบุ
อ๋อชื่อร้านส่งตามร้านนะ เป็นดอกไม้ประดับหรือดอกไม้สวยงามครับหรือว่าเขาเอาไปทำอะไรครับ
อันนี้บ่ครับเพิ่นสิเอาไปลงร้านแล้วก็แล้วลูกค้าเพิ่นก็จะมาซื้อเอาตามร้านนะครับ
ครับ อ๋อครับ
อันนี้ก็จะเป็นดอกบ้านเฮาเอิ้นดอกดาวเรืองเนาะ
เนาะดาวเรืองเนาะ
แม่นครับนี่ดอกดาวเรืองบ้านเฮา
เป็นจอกกันน้อยครับพี่น้องครับ
อยู่บ้านบ้านนี้เขาเจ้าเอิ้นกะเตเต็ดอยู่บ้านนี้บ้านเฮาเอิ้นดอกดาวเรืองนี่ครับดาวเรือง
อืม
มันสิมีมันสิมีอยู่สองอย่างสามอย่างตัวครับดอกไม้บ้านเฮามีดาวเรือง มีอหย่างอีกเนาะ อันนี้ครับนี่นี่นี่บ้านเฮาก็เอิ้นหยังก็เอิ้นดอกหงอนไก่ อยู่นี่เขาเอิ้นเอิ้นสโลเซีย
ไม่นะครับ
นะครับนี่ บ้านเฮาเอิ้นดอกหงอนไก่
ตัวนี้เป็นเป็นเบี้ยชำหรือว่ารับมาอีกทีหนึ่งครับหรือว่าหยอดเองครับที่นี่
อยู่ที่หยอดเองครับอยู่นี่
อ๋อหยอดเอง
ครับผม
มีมีวิธีการหยอดให้พี่น้องดูไหมครับเผื่อพี่น้องอยากสนใจเอาไปทำตาม
อ่าถ้าเป็นเครื่องมีให้เบิ่งครับแต่ว่ามื้อนี้มันเป็นมื้อเพิ่นหยุดงาน
เดิน อ๋อไปไปเบิ่งกันได้
เพิ่นก็ได้บ่ได้เปิดเครื่องนะครับเครื่องหยอด อันนี้เป็นเครื่องหยอดหยอดในมั้งครับอันนี้
ตัวนี้
เครื่องเครื่องหยอดใน
ตัวนี้เป็นดินครับเนาะ
แม่นครับดิน
อันนี้เขาเรียกดิน
อันนี้ดินหยังเนาะผมก็บ่ได้เฮ็ดหนานี่ผมก็บ่รู้ หางาน
อืมครับ
อันนี้เป็นดินอันดินดินผสมไว้ผสมไอ้ดิน เอาไว้สำหรับหยอดในครับอันนี้ ดินหยอดในครับดินนะดำเบี้ยสีคนละดินกันครับ
บ่
ครับผมอันนี้สำหรับหยอดในอย่างเดียว เป็นเครื่องหยอดใน มันก็บ่มีกระบวนการให้เบิ่งหรอกครับเพราะว่ามื้อนี้เป็นวันหยุดเพิ่นบ่เฮ็ดงานมื้อนี้
อืม อ๋อ ถ้าพี่น้องอยากชมเนี่ยผมจะพามาชมวันวันที่พวกพี่เขาทำงานครับเนาะ มันจะเป็นดินประมาณนี้ใช่ไหมนี่
ต้องมาเบิ่งมือเพิ่นเฮ็ดงานครับมันก็สิมีอ่าขั้นตอนการทำงานให้เบิ่งพร้อม
อ๋อครับ
ตามเบี้ยครับเพิ่นนี่ เครื่องนี้เป็นเครื่องดำเบี้ยครับเครื่องนี้ สิปล่อยกระซิม ดินกระสิมาตะฟังนั้นสิปล่อยดินมาตะฟังนั้นครับดินนี่ก็ปล่อยกระซิมแลนไป ดินมันก็สิ ไปใส่ให้กระซิม ออกคุณกับเขาเครื่องดำเบี้ยครับผมเครื่องดำเบี้ย
อืมเขามานี่
แม่นครับ อยู่นี่สิใส่สองคนครับอยู่นี่ผู้หนึงก็ใส่กระซิมผู้หนึงก็ยืนดำเบี้ยอยู่บน
เฮ็ดเฮ็ดที่คนครับอยู่เฮ็ดงานอยู่พี่
อยู่นี่อยู่เครื่องนี้สองคนครับเครื่องนั้นผู้หนึง
บ่ อ๋อ
อีกผู้หนึงก็เฮ็ดอยู่ข้างบน
อ๋อสี่คนทั้งหมด
แม่นครับ
อ๋อ
เรื่องกันสี่คน เป็นผักสวนครัวของคนไทยครับอันนี้อันนี้ปลูกไว้ให้กิน
อ๋อปลูก ปลูกไปกินเองเลยป่ะครับ
แม่ครับปลูกไว้ให้กินพวก ผักอีตงผักอีตูพริก
เรื่อง
หัวละพงหัวละผ้า
เรื่องพี่น้องต้นน้อยๆครับ แต่ หมากใหญ่ขนาดครับ
แล้วอันนี้ก็เป็น เนี่ยก็ถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวบะละใบเพิ่นปลูกไว้
คือใช้ใช้ดินน้อยเนาะ
ครับผมครับผม
ระบบใช้ดินน้อยแล้วก็ได้ผลผลิตจริงนะ
แม่ครับมันงาม งามน้ำหยังไอ้ เพื่อจะเป็นน้ำปุ๋ย
อ๋อครับ
น้ำปุ๋ยมันปล่อยมาตาตาตา
คือยามเฮารดน้ำเนี่ยคือเปิด
ตาแตงครับ
เปิดนี่มาเลยบ่
แม่นครับมันไม่สิมาน้ำสายนะครับเป็นน้ำปุ๋ยมันก็ได้งาม อันนี้ก็เป็นเมลอนปลูกไว้ได้กินครับเนี่ย นี่ก็ปลูกไว้ได้กิน
ผลไม้ใหญ่มัน
บะละใบกระโดนครับบะละใบใหญ่เพิ่น
<laughs> หลังจากที่เรา ชำเนาะ
นี่นะครับถัดอ่ายังเกาะดำเบี้ย
ชำแล้วก็
ออกจากเครื่องดำเบี้ยเพิ่นก็สิเอามาย้ายไว้จังซี่นะครับ แต่ละอย่างแต่ละอย่างเพิ่นก็สิแยกกันไว้ แยกไว้แยกมัน
อ๋อมีมีทั้งดอกไม้มีทั้งผักเนาะ
แม่ครับทางนี้เพิ่นปลูกไว้กินครับนี่ คนได้เขาปลูกไว้กินเอง ตัวนี้ก็เป็นดอกไม้ของนายจ้างเพิ่น
อืม มีมีมีผักไหมครับเนี่ยผักแบบว่าปลูกก็ไปกินหรือว่าปลูก ปลูกขายหรือว่าปลูกแบบ ดินน้อยแล้วก็ได้ผลผลิตจริงแล้วก็สามารถเพื่อพี่น้องเราอยากเห็ดตามนา
อ๋อ อ๋ออยู่นี่บ่ครับปลูกขายบ่
แม่นครับ
ปลูกผักขายบ่
แม่นครับมีบ่มีผักมีหยังบ่
อยู่นี่มันก็มีอยู่ครับแต่ว่าหม้องขายนั่นมันก็คือว่าแล้วเนาะคนไทยเฮาไปไสมาไสก็ยาก มันก็บ่มีหม้องขายครับมีแต่ปลูกแจกจ่ายพี่น้องเพิ่นกินนี่แหละครับผู้ใดเพิ่นไปเพิ่นมาเพิ่นมาเล่นนำก็แบ่งๆกันไปกิน
อ๋อครับ
นี่นะครับดอกไม้ ทั้งหมดทั้งมวล
ตัวนี้ก็เป็นดาวเรืองครับเนาะ
แม่นครับแม่นแม่นดาวเรือง
ดาวเรืองคือว่า ชำเองเนาะชำเองหรือว่าเพาะเพาะเม็ดเองใช่ไหม
แม่นครับพ่อเม็ดเอง
อ๋อ ขั้นขั้นขั้นตอนแรกนี่เรา เราเอาไปหว่านใช่ไหมหว่านหรือว่า
บ่บ่หวานครับแบบเอาเข้าเครื่องหยอดทีละเม็ดทีละเม็ดทีละเม็ดใส่อ่า
อ๋อเม็ดเม็ดนี่คือ จะเอาดอกแห้งใช่ไหมครับ
อ่าอันนี้เพิ่นเพิ่นเพิ่นเป็นนายจ้างเพิ่นสิไปรับพันธุ์มาครับ
อ๋อรับพันธุ์มา
เพิ่นสิไปรับเป็นเมล็ดมาเลย แล้วเพิ่นก็สิมาให้คนคนที่เพิ่นมีหน้าที่หยอดหยอดไปหยอดเมล็ดนั่นเพิ่นก็สิหยอด หยอดแล้วก็เอาไปเอาไปเพาะเพาะอยู่ในค่ำข้างในบ่ครับค่ำเพาะเพิ่นครับ
อ๋อครับ
ค่ำเพาะเบี้ย เพาะเบี้ยเสร็จปุ๊บ พอแต่มัน อ่าใหญ่ขึ้นมาเป็นเบี้ยน้อย พอส่ำใดส่ำหนึ่งนี่เพิ่นก็สิเอามาดำใส่กระซิมนี่ครับเนี่ยใส่กระซิมนี่ พอแต่มันใหญ่ ใหญ่ปุ๊บ ประมาณใดประมาณหนึ่ง หรือแล้วแต่ลูกค้าแต่ละร้านแต่ละร้านเพิ่นสั่งว่าเพิ่นสิเอาขนาดใด เราก็เก็บตามออเดอร์ที่เพิ่นต้องการนั่นเอา ใส่รถให้นายจ้างนายจ้างก็สิเอาไปส่งร้านเขา นี่ครับพวกกระซิมใหญ่เนาะพวกกระจอกน้อยๆจังซี่นะครับเนี่ย
อืม ครับ
จอกน้อยๆจังซี่แหละ
แข็งแรงมากครับตุลาครับ
แข็งแรงครับแข็งแรง
คือปลูกใช้ดินน้อยแล้วได้ผลผลิตเนาะ
แม่นครับแม่นอยู่นี่เขาพื้นที่มันมี
อยู่อยู่อยู่ประเทศไทยเราคืออยู่บ้านเราเนี่ยคือจะขายดอกใช่ไหมครับ
ปริมาณจำกัด แม่นครับแม่น
ดอกนี้ครับแต่แต่อันนี้เราเราขายทั้ง
ขายทั้งต้นเลยครับ นี่นี่เขาขายขายเป็นต้นไปเลย
อ๋อ
เขาเขาก็สิขายขายเป็นอ่าเป็นกระซิมเขาจะเอิ้นกระซิมเนาะกระซิมหนึ่งก็สิมันมีประมาณเท่าใด ประมาณหกสิบบ่ ประมาณหกสิบครับหกสิบกระจอกกระซิมหนึ่งมีหกสิบกระจอก
อ๋อครับ
แล้วก็ร้านเพิ่นก็จะเอาไปวางขายลูกค้าก็สิมาดึงซื้อทีละกระจอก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 ไป ส่วนส่วนส่วนของนี้นะครับคำนี้ที่เป็นคำไอ้เพาะเบี้ยน้อยเพิ่น
อ๋อ
ก่อนที่จะเอาก่อนที่จะเอาไปดำต้น เพิ่นก็สิรอให้มันได้ขนาดตามที่เพิ่นต้องการนั่นแหละ เพิ่นก็จะเอาไปดำ
ครับไปดูนะครับว่ามันมีอะไรบ้างครับ
นี่ครับอันนี้ก็อันนี้เขาเรียกวินกา ขนาดใกล้ใกล้ใกล้พ่อดำแล้วครับขนาดประมาณนี้แล้วเพิ่นสิเอาไปดำ นะครับวินกา
อ๋อรากกำลังออกใช่ไหมครับนี่
ครับผมอันนี้วินกาวินกาสีชมพู แบบสีชมพู
ประมาณกี่วันครับถึงจะได้ขนาดนี้
ประมาณประมาณสองสามอาทิตย์ครับ
อ๋อสองสามอาทิตย์คือ
ประมาณสองสามอาทิตย์
เนี่ยพี่น้องเป็นโรง ชำอย่างดีครับเป็นระบบน้ำครับ
อันนี้จะเป็นบูม บูม บูมรดน้ำอัตโนมัติครับเดี๋ยวเพื่อนที่ตั้งเวลาไว้
อ๋อ อัตโนมัติคือวิ่งเองกลับเองใช่ไหม
แม่นครับ แม่นครับน้ำที่ออกมาจะเป็นน้ำปุ๋ยทั้งหมดครับเนี่ยอยู่นี่เพื่อนใส่ระบบปุ๋ยน้ำ
อ๋อ
ปล่อยมากับปล่อยมาตามสายยางเนี่ยครับ
ครับเป็นหลังคาอย่างดีนะครับพี่น้องแล้วก็เป็นระบบน้ำ น้ำฉีดอย่างดีเลยครับวิ่งเองครับ
นี่นะครับนี่ออกจากออกจากเครื่องมันก็สิหยอดใส่กระซิมแบบนี้แหละ
อ๋อ
แล้วก็สิเอาไปเอาเครื่องดับนิดนึง อ่าไอไอพวกนี้จะเป็นไอ เป็นกระซิมที่ออกมาจากเครื่องเครื่องหยอดหยอดในครับ หยอดในแล้วมันก็เสียมาอบในของนี่ก่อนเพื่อให้มันแตกเป็นต้นกล้าต้นอ่อน
อ๋ อ ตัวนี้เป็นห้องอบเป็นบ่ครับนี่อบโดยเฉพาะอันบ่ครับนี่
นะครับ ฮะ
ห้องนี้เป็นห้องอบโดยเฉพาะอันบ่
แม่นครับ อบเพื่อให้เป็นเป็นต้นอ่อน
อ๋อเป็นต้นอ่อน
ประมาณจากสองสามอาทิตย์เพื่อนก็เสียออกไปไว้ห้องห้องเมื่อกี้ครับ
อ๋อครับ
ออกไปพุ่นประมาณอีกสองสามอาทิตย์เพื่อนก็เสียออกไปดำมัน
ครับมี
อันนี้เป็นของเบี้ยน้อย
มีแต่เบี้ยน้อยครับหยอดเม็ดไม้ใหม่ครับ
อันนี้ก็เป็นวินกาครับ
ตัวนี้ได้ประมาณกี่วันแล้วครับในตัวนี้
อันนี้ประมาณประมาณประมาณสองอาทิตย์ครับอันนี้ประมาณสองอาทิตย์
อ๋อสองอาทิตย์
มันก็ตอนนี้ดอกไม้มันใกล้สิเบิดแล้วครับมันเปลี่ยนฤดู
เป็นฤดูการใกล้จะเข้าหน้าหนาวเนาะ
มันสิเปลี่ยนเป็นเป็นดอกไม้หน้าร้อนครับบัดนี้
หรือว่า อ๋อหน้าร้อน
แม่นครับ
ก็จะประมาณนี้นะครับจะพาไปชมอีกครับ หลังจากที่ข้ามมาอีกฝั่งนะครับ เป็นโรงอบนะครับ นี่ครับ เป็น อีกฝั่งหนึ่งนะครับ มีดอกไม้ตรงบ้านเราด้วยครับ
น่าจะเป็นดอกผู้นายตื่นสาย ผู้นายตื่นสายอิสราเอล แต่ว่ามันมันมันเกินขายแล้วครับมันมันบ่งามแล้ว รอตัดตัดแต่งให้มันแตกให้มันแตกขึ้นไหมครับ
อ๋อตัดเราตัดตัดแต่งให้มันขึ้นมาใหม่แล้วก็ขายได้อีกเนาะ
แม่นครับตัด แม่นครับขายได้อีก
คือเฉลี่ยให้พี่น้องดูหน่อยว่า จอกหนึ่งจอกนี้ตกประมาณเท่าไหร่ครับจอกหนึ่งเนี่ย
จอกหนึ่งบ่ครับ
ครับ
อยู่นี่จอกหนึ่งเพิ่นสิขายประมาณ อ่า หนึ่งประมาณหนึ่งเช็ค
หนึ่งเช็ค
แม่นครับประมาณหนึ่งเช็ค
อ่า บ้านเราก็
จอกหนึ่ง ถ้าเป็นบ้านเฮาก็ประมาณ ตอนนี้เราตอนนี้เหลือเงินเท่าไหร่ครับเก้าบ่เอาตีเป็นสิบไปไปสิบบาทจอกละสิบบาท
เก้าเก้า ครับ อ๋อจอกละสิบบาทนะ
นะครับเรียกกลมๆก็จอกละสิบบาทเก้าบาทสิบบาท ส่วนร้านมันสิไปขายเท่าไหร่อีกอ่ะอะไรก็แล้วแต่ร้านเพิ่น
ครับ เนี่ยครับไปดูดาวเรืองครับ ตอนที่โตแล้วครับเนี่ยเป็น เป็นดอกครับ ดอกแล้วก็ ที่นี่เรียกเป็นไม้ประดับนะครับ คือไม่ได้ขายขายดอกครับ ขายเป็นต้นครับ เป็นไม้ประดับ
นะครับมีขายทั้งต้น อันนี้เป็นดาวเรืองน้อย กระเตเต็ดน้อยครับนั่นเป็นดาวเรืองใหญ่กระเตเต็ดใหญ่
หนึ่งดอกพี่น้อง ขนาด จอกเล็กๆครับ แล้วก็ ดอกนี่ไม่ธรรมดาครับ ดอกใหญ่มากครับ
พวกนี้มันเกิดงามแล้วครับตัวนี้ มันสิโละแล้ว
อ๋อจะโละทิ้งใช่ไหม
นะครับมันมันมันหมดฤดูมันแล้ว มันสิโละถึงแล้วตัวนี้
นี่ครับพี่น้อง มีแต่ดอกไม้ครับ แล้วก็ เป็นคำอย่างดีเลยครับพี่น้อง
ตัวเนี้ย
คือคือคือเป็นแบบนี้ครับนี่นี่
อ่า ผู้ผู้ที่เพิ่นมีหน้าที่ฉีดยานะเพิ่นฉีดยาหลายโพด อันนี้มันก็มันก็ได้แบบเป็นมันไปขูดครับนะ
อ๋อกูด
มันก็ได้ดอกมันบ่ใบมันบ่บาน
คือ ขีดนี่ขีดเร่งหรือว่าขีดงามหรือว่าขีดให้การหยุดการเจริญเติบโตครับ
ฉีด แม่นครับฉีดคุมไว้บ่ให้มันบ่ให้มันใหญ่เกินนะครับ
อ๋อขีดคุมไว้คือ
หยุดการเจริญเติบโตมันไว้ก่อน
คือจอกเราแค่นี้เนาะเราสามารถให้มันไม่ต้องใหญ่เกินเกินเกินนี้เนาะ
แม่นครับ ฉีดไว้เพื่อบ่ให้มันใหญ่เกิน เพราะว่าถ้าเปิดน้ำใส่หลายมันก็มันก็ขึ้นเร็วนะครับมันใหญ่เร็ว
อ๋อครับ
มันก็ได้แบบ เอายายาซอยไว้อย่างน้อย ถ้าบ่เปิดน้ำเลยแล้วมันก็ตายเพราะว่าตอนนี้มันเป็นหน้าร้อน นี่ครับถ้าบ่ฉีดยามันจะเป็นประมาณนี้แหละ อันนี้คือถ้าบ่ฉีดยา
อ๋อตัวนี้คือไม่ค่อยฉีดยาใช่ไหมครับนี่
แม่นครับถ้าบ่ฉีดยาดอกใบมันก็สิงามนี่แหละครับนี่ อันนี้คือบ่ฉีดยานี่ หัวปลาน่ะมันบ่ฉีดเพิ่นบ่ฉีดยาปลาน่ะมันก็ได้ใบงามบ่ปวด
อืม
นี่ครับนี่ อันนี้คือฉีด อันนี้คือฉีดยา ฉีดยาพอดีครับนี่ ต้นมันก็สิเตี้ยใบมันก็บ่ปวด
อืม
อันนี้คือฉีดยาพอดี
คือเขาจะมียายามาให้เราฉีดใช่ไหมครับคือฉีดกันเจริญเติบโต
แม่นครับ นายจ้างเขาสิจัดยามาให้ เราก็มีหน้าที่ฉีด เพราะว่า สปีกผลไม้ไทยแลนด์ อันนี้โนมิดิน
אתה מצלם אותי?
เคน
למי?
ที่แกมาขอเปิดน้ำให้ลากินครับ
ถ้าตายประตูมาเยี่ยม
תראה פה, בוא תסתכל,
อ๋อ
בוא תראה פה, צינור עבה, נשפך, לבריכה נשפך שמה.
มายาบ่ได้
בעיה.
ท่อหลุด
ก็จะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับ ติดตามรับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ